สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เที่ยวตามใจก็จะมานำเสนอวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์ Toyota Hilux Vigo Prerunner นะครับ อุปกรณ์หลักๆที่ใช้สำหรับในการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็จะมี ตัวถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเบอร์ 14-73 มิลลิเมตรนะครับจะเป็นสำหรับรุ่น Toyota กับรุ่นนิสสันนะครับ แล้วก็จะมีครีมปากแบน เอาไว้สำหรับขัน ฝาปิดน้ำมันเครื่องถ้าสมมุติมันแน่นนะครับ แล้วก็ แกนต่อ เป็นแกนต่อด้ามบล็อกครับเพราะว่าห้องเครื่องรถแต่ละรุ่นไม่เท่ากันแต่ของ Toyota Vigo ตัวเนี้ย ที่ผมใช้อยู่มันจะประมาณขนาดนี้ครับ แล้วก็ด้ามขันบล็อกนะครับพอดีบล็อกก็แก๊กเสียนะครับก็เลยใช้บล็อก ก้าน ตายตัวนะครับ แล้วก็ลูกบล็อกที่จะใช้สำหรับถ่ายน้ำมันเครื่องน็อต ก้นแทงก็คือ เบอร์ 14 นะครับ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็น กรองน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ผมเบิกของแท้ศูนย์นะครับ จะมี แหวนอีแปะสำหรับรองน็อตขันน้ำมันเครื่องมาด้วยกันซึมนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับราคาลดแล้วจะอยู่ที่ ประมาณ180 บาทบวกภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะถ่ายน้ำมันเครื่องเอง กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยซื้อในศูนย์ จะได้ความน่าเชื่อถือกว่านะครับเพราะผมเคยซื้อ น้ำยาหม้อน้ำมาจาก ร้านอะไหล่ที่หนึ่ง ปรากฏว่า ไม่รู้ว่าเป็นของปลอมหรือเปล่านะครับตั้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งมันกัด ฝาขวด กัดคอขวดขาดออกไปเลยนะครับ ขนาด คอขวดยังขาดนะครับ เพื่อนๆคิดดูแล้ว หม้อน้ำเราจะเหลือไหม ผมก็เลยเข็ดเลยครับไม่กล้าไปซื้อเลย สำหรับอุปกรณ์หลักๆที่จะใช้การถ่ายก็มีอยู่เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาถ่าย มาชมกันอีกทีนะครับ โอเคครับ